มาเลยเร็ว
สวัสดีครับแฟนๆลูกอีสาน Channel ครับวันนี้มาพอกันแล้วกับครูกอบนะครับในช่องลูกอีสาน Channel นะครับ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดปุ๋ยชีวภาพนะครับซึ่งเขาเรียกว่า จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับตัวนี้ครับ เฮ็ดแบบว่าเร็วแรงทะลุนรกไปเลยนะครับภายในอาทิตย์เดียวก็ใส่ได้นะครับแดงแป๊ดเลย นะครับอ่า องค์ประกอบสำคัญนะครับหรืออุปกรณ์อ้าวสวัสดีครับก่อน
ครับ
อ่าน้องสกายนะครับนี่น้องสกาย
เป็นผู้ช่วย
ถือโชว์ถือโชว์ผู้ช่วย
ผู้ช่วยเออ
นะครับอ่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตัวนี้นะครับมีประโยชน์มากมายนะครับมีประโยชน์มากมาย เดี๋ยวมาลุยกันเลยนะครับอุปกรณ์ครับ มีไข่ครับ
ไข่
มีไข่
มีอะไรอีก
อ่า
แล้วก็ผมชื่อ
อันนี้ไม่เกี่ยวครับเอาไปทิ้งครับ
รสดีรสดี
ชูรส
ผงชูรสครับยี่ห้อใดก็ได้นะครับบ่ต้องเป็นบ่จำเป็นที่จะต้องมียี่ห้อว่าถ้าเป็นผงชูรสครับ ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง
แล้วน้ำอะไร
นี่
นะครับ
น้องไก่
ขวดซอ
อะไร
ขวดฟ้าฟ้าปลาร้าเออ
ฟิชซอส
ปลาร้าปลาปลาฟ้า
พริกซอส
โอปลาล่าครับปลาแดก
เขาบอกว่าฝาฟ้า
ปลาแดกปลาแดก
นะครับ
ฟ้าปลาร้า
ปลาแดกนะครับ
ปลาแดกเด้
ปลาแดกอ่
อ
ปลาแดกเด้อ
าแห้งนงแห้งดีครับพี่น้อง
พรุ่งนี้ไปกินเนื้อย่างอ่ะ
นะครับ อ่า
ถ่ายคลิปเนื้อย่างพรุ่งนี้
นี่ โอเคโอเคมีแค่นี้แหละครับองค์ประกอบของเขาอุปกรณ์นะครับเอาจัดเลยนะครับจัดเลย
เอาเลยค่ะ เอาน้องกายใส่ น้องกายใส่อะไรบ้าง ให้น้องกายใส่ให้
อ่ะ ใส่ไข่ไปเลยสองลูก
เอาไข่ลงไปเลยลูกเออสองลูกวางเลย
ใส่ทั้งเปลือกเลยครับ
เออ
สามลูกเลยก็ได้
สามลูก โอเคผู้ช่วย
สองสองสอง
เอาสามสามสาม
สามสามเออ
อ่าครับผม
เออ
นะครับพอใส่ไข่แล้วผงชูรสครับ
มา
ไข่หนึ่งฟองต่อผงชูรสนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ
มาแล้วลูกชิ้น เอาเงินซื้อลูกชิ้นพอดี
น้ำเทอ่ะ
อ่า
เราใช้ช้อนเทได้ไหม
ใช่
เดี๋ยวจะเทให้
แล้วหนูก็เป็นคนเทให้พ่อห้ามหก
สามฟองต้องสามช้อนโต๊ะเอาไปเลย
อ่าโอ้ไก่ก็เฮียเฮีย
โอ้เฮียเฮียเฮีย โอ้เฮียเฮียโอ้เฮียครับ
เฮีย
อ่า ช้อนที่สอง
น้องกายก็พูดด้วยสิ
อ่าช้อนที่สองครับ
ช้อนที่สอง
อ่าช้อนที่สาม
ช้อนที่สอง
อ้าว
สามครับ
ใส่ไปเลย
ลูกชิ้นมาเดี๋ยวขอเวลาก่อนนะ
โอ้ลูกชิ้นมา
ที่มาขอเวลานะครับ
ไม่ต้องขอเวลาแล้ว นะครับ
ขอเวลา
ย่า
อ่า
ย่าหนูขอลูกชิ้นสีดำแบบ
นะครับ โอเค
กลมๆนะ
แล้วใส่อะไร
นะครับ
กลมๆใส่พริกนิดหน่อย
มั่ง
ที่นี่
ก็เลือกเอา
ผัก
นะครับ
เอาปลาร้าสิ
ปลาแดกนะครับปลาแดกปลาร้าเดี๋ยวพ่อจะ
อ่ะปลาแดง
สามอันนะ
ใส่เอง
เออ
นะครับ เขาใส่ไปเลยหกนะครับหก
สามอันนะย่าย่า
ไปเดินไปเลือกสิหนูเดินไปเลือกสิ
กระบวยเลย นะครับหกกระบวย
เดินไปทางโน้นทางโน้น
ใส่ไปเลยครับหนึ่งครับ สองครับ
นี่ยาย กินยังกัน
สามครับ
หนูเดินไปเลือกเอาเลยลูก
โอ้สังเกตกินนี่บ่ธรรมดาเลยนี่
สี่ครับ
สีดำดำวงกลมอ่ะสามแล้วน่ะใส่พริกนิดหน่อย
ห้าครับ หกครับ
เอาผักด้วย
กระบวยนี่ประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับ ไข่หนึ่งฟองนะครับต่อสองช้อนโต๊ะนะครับ เหม็นมากเลย ปลาแดกแห้งนุ่งแห้งดีถ้าอยากให้เป็นไว้ก็นั่นให้ใส่ไข่เน่านะครับ อ่าไข่เน่า พอปั่นเสร็จแล้วเฮาก็มี ตัวนี้แหละครับน้ำเป็นองค์ประกอบนะครับ เรียงไว้
ไม่รู้เป็นคนกดเครื่องปั่นเองนะ
เอา กดเลย
เอาไว้ไหนก็ได้เหรอ
เลขไหนก็ได้จัดเลย เอาอีกเออ เออ เอาให้ละเอียดเลย เอาอีก
มันยังไม่ละเอียด
ชิมคั่วดีกว่า
โอเค อ้าวไม่ดับ ครับเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเฮาก็สิได้
เดี๋ยวมันก็เอาไปดูเอาหนู
อาหาร เอ้า
ฮะ
มันหัวตัวนี้ เฮาก็จะได้อาหารนะครับอาหารของจุลินทรีย์ นะครับ โดยเฮาจะใส่ประมาณห้าสิบซีซีนะครับ อ่าเฮากับแบ่งน้ำนะครับแบ่งเป็นสี่ส่วนเฮากับใส่ไปสามส่วน นะครับใส่นี่ห้าสิบ แล้วก็ใส่หัวเชื้อ ลงไปนะครับอีกหนึ่งส่วน นะครับ ใส่ลงไปเลย กระบวยเฮาห้าสิบซีซีนะครับ
ใส่พริกนิดหน่อยเอาผักด้วย
ห้าสิบซีซี ใส่ลงไปเลยครับ
ไม่หนูไม่เอาผักแล้ว จ้าเอ๋ ดูสิ
อ่าใส่เรียบร้อย
มันเหมือนดินเลยอ่ะ
เหมือนดีเลยอ้าวเขย่า
เขย่า
อ่าเอาลีลาเลย เขย่าลีลาเลย
ชักกระชักกระชักกระชัก
เขย่าอีกเขย่าอีก <laughs> โอเค นะนี่นะครับกาซิได้ประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นให้นำไปตากแดดนะครับทุกมื้อเขย่าทุกมื้อนะครับประมาณสามสิบวัน แต่ว่าเฮาสิได้เฮาสิใส่ประมาณ หนึ่งอาทิตย์เฮาก็ใส่หัวเชื้อนะครับที่มีจุลินทรีย์ลงไปแล้ว นะครับใส่เข้าไปส่วนหนึ่งเลยนะครับให้ได้ประมาณสำนีเนาะครับเนาะ เฮาก็จัดการเลย
เอาหัวเชื้อที่มันเข้มข้นอยู่แล้วเพิ่มเติมลงไป
ครับ อืม เอาเข้มข้นเลยครับ เปิดใส่ลงไปเลย
คือปกตินี่เดือนหนึ่งสิเป็น แต่ว่าเอาจุลินทรีย์ใส่ที่มันเป็นแล้วใส่ไปเป็นเร่งกับประมาณหนึ่งสัปดาห์
แมนครับสามสิบวัน หนึ่งสัปดาห์
เหม็น
แดง
อ๋อ
จุด
แป๊ดอย่างนี้แน่นอนครับ
อ๋อบ่ธรรมดาเด้พี่น้อง
เหม็นจุดจุด
เหม็นจุดๆเขย่าอีก
เออ
ป้า
เอาเขย่าเลย
มันแน่นๆหน่อยมันมันหยุดเสร็จหนูอ่ะ
เออ เออเขย่าเลย
เออ
เช็คเช็คเอ
โอ้ยมีแรงไหมดิ โอเคครับพี่น้อง ได้ซ้ำนี่เราก็ไปตากแดดนะครับ อ่าเขย่าทุกวันประมาณหนึ่งอาทิตย์ เป็นแน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ สูตรนี้เร็วแรงทะลุนรกครับ
สุดยอด
ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับมื้อนี้
แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เจอกันพรุ่งนี้นะ
อืม
บ๊ายบาย คลิปไหน